สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามากินเมี่ยงปลาทู เบิ้งให้เบิ้งปลาทูพี่น้องกองกันเอเล่เนี่ยปลาทูกองกัน
อืมใช่
มีอะไรมั่งคะ
แกงผักหุ่มบ่
เอออันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มอ๋อค่ะ
ผักอืม
น้ำจิ้ม ขนมจีน ผักคืองามเถอะผักแสลัดผักกาด
กินดา
มามามากินข้าวน้ำกันเด้อบัดนี้พี่น้อง เป็นเมนู เมี่ยง
เมี่ยงปลาทู
เมี่ยงปลาทู กินไหมกินให้เบิ้งไหม
คนละตัว
เยอะพะนะ
คนละตัวไปเลย
ปลาทูมันคือกวาง <laughs> ปลาทูหน้างอคอหัก เป็นช้าเล่าไปเปิดฉาก
ว้ายเขาสิฮู้
เปิดผักกังแล้วเร็วๆ
กินข้าว
เนี่ยสาวเล่าวเสื้อแดงนะมามื้อนี้
กินข้าวก่อนจะได้ไปกิน
เมื่อ
โอ้ย
เอาห่วงใส่ตักเขา
เจ้าสิกินข้าวหรือเจ้าสิกินเมียงเออฮ้อนวะเออฮ้อน เอาเขาวะ
เอาจักหน่อยย่าอะไร
พอปะ
เอากินห้องทองซิ
มาหายับปาก
กูยาออกไปน้ำบ่
ได้หยังมาบ่เนี่ย บอกบี้ขามหัวมาจากเกิด
เออนั่นน่ะ
เขาสิมาเดี๋ยวไม่อันไม่ใช่นี่คันอุ้ยอย่าปากเขาจะออกซื้อเนาะหันไปหาโคยาพุ่นน่ะสิหันมาหยังหาข่อย
จูยาเราเราบ่อยากกระถืออ่ะอ่ะกินในเบิ่งแล้วล้างหน้าแล้วเราบ่อยากคอยจากคนนี้
มื้อนี้บ่ได้อั่น
เมคอัพเราบ่อยากอันนี้เป็นได
บ่ได้แต่งเพจ
มีเพื่อนว่า
ปะทู
ไม่เห็นเด็กกูกินเนี่ยมันกินแบบใดว่าซั่นว่าก็เลยว่าเจ้าก็เอาเข้าปากก็กินแบบกินปลานี่เลย
พากินเมี่ยงปลาทูนะคะ
อ๋อ ผู้ใดว่าเขาบ่สุก
เอาก็ว่าตักขอให้เพิ่น
เอาเหรอ
เอาอยู่ข้าวเจ้า
เอามา เอาหลายบ่หลายบ่หลายบ่
เอาเต็มที่เลย
เฮ้ยมิมแล้วก็กินคือเก่า
น้ำจิ้มคือสีสวยแถในกล่อง
อ๋อใส่มือเนี่ยต้องใส่ซ้อนหรอก
มันเจน้ำยาพี่เทียนทีนี่
แม่น
อืมเจ้าว่าเต็มที่ก็ตักให้เจ้าเต็มที่กันแล้วบ่
อืมแซ่บบังเอิญซื้อปลาทูไว้มื้อเช้านี่แกก็บ่มีแนวกิน
สาเราไม่ได้กินสมใจมันแล้วเมี่ยงปลาทูนี่
มีปลาซี่กินละ
เอาอย่าเพิ่นเอาแล้วเอาผักซีมาใส่ซื่อติ
ผักชีหยัง
กินกับสมเอ้ยกินกับขนมเส้นนั่นไหม
ผักชีใด
ผักซีลาวผักซีจีน
ผักชีลาวข้อยซื้อมาจากตลาดข้อยไปตลาดอยู่
เฮ็ดหยังไป
เมี่ยง
มันคือน้ำพริกอิหยังน่ะ
โอ้ยก็เบิ่งเลาเฮ็ดแหน่มีหน่อยเฮ็ดเนาะ
อิหยัง
มันมันเป็นน้ำจิ้มเมี่ยงกันบ่มันเป็นน้ำจิ้มปลาธรรมดาอันบ่
หมายถึงว่าอันนั้นไหม
บักอันปลาแดกปลาจอมน่ะ
อืมซื้อมาอันนั้นมันเลย
ยักเบานางลูกไปเอาต้นหอมมาจากตะใบมันเด้อ
กำลังสินั่งเข่าที่ใส่แล้วลูก
แมงดาไหม
หมดแล้ว
กำลังสินั่งลงเข่าที่ดี
บ่ได้ซื้อไว้
ต้นหอมไม่ใส่ต้นหอมมันเนี่ย
แม่นเอาแตะใบมัน เด็ดแตะใบมันมา
ต้นหอม
เดี๋ยวมือสิบอกเมนเพื่อน
ซื้อมื้อเช้านี่แหม
ผัดหมูใส่ลงใหม่กินเดียว
หอมดอกหอมเนี่ย
มันกับพานอยู่น้ำจิ้มแซ่บอยู่ล่ะ
นี่อย่างอีกล่ะ
ใหญ่เวอร์
อืม
ๆ เอากินให้เขาเบิ่งแซ่บอาซาร่ากินให้เบิ่งก่อนนะ
กินเงิน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยทายบรรยากาศกินข้าวไม่กวด
แม่นยังนี่
โอ้ยหนีหนีสปอนเซอร์ อายิโนโมโตะ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะ
เออ สปอนเซอร์ต้องมาแล้วนะ
ได้หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะ
อ้ำแม่อ้ำแม่อ่าอ่า <laughs> มันสิบ่ได้ช็อตเด็ดพี่น้อง
มามา
<laughs> หัวหลอดแล้วเถอะ
มันเป็นทีเป็นตาแซ่บแต่ว่าประจอมแต่บ่กล้ากินว่ะ
แซ่บเลยแปมแซ่บแบบ
กินบ่ได้ยาก
ไปจอมไปจอบมามา
โอเคค่ะ บ๊ายบาย ขออนุญาต
ยานหยังก็กินบ่ได้ว่าแต่กินประจอม
กินต่อเนาะ
คันปลาแดกบองน่ะ
โอเค
ใส่แล้ว
พบพอกันไม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมบ๊ายบาย
เด็กน้อยร้อยเอ็ดตัวนี้